เนี่ยเราจะมาดูมะพร้าวพันธุ์เตี้ยนี่ เห็นไหมนี่เตี้ยแท้ๆเลยเนี่ยนี่อยู่บนยอดเลย นี่อยู่บนยอดเลยเนี่ย
มันจะขึ้นหน่อยสิ
นี่จะขึ้นซะหน่อย
ระวังตก
มันขึ้นไม่ได้มันเตี้ยเกิน
ระวังตกนะ
มันเนี่ยดูลูกเนี่ย เนี่ยอันนี้ตัด
ไอ้ก๊อกน้ำใช้ไม่ได้ใช่ไหมตุ๊ก
เนี่ยโอ้โหเตี้ยมากแต่ลูกดกด้วยลูกดก เราจะ เฉาะดูว่าน้ำมะพร้าวน้ำหอมอร่อยอร่อยมาก เนี่ย เป็นพันธุ์เตี้ย เนี่ยดูดีๆนี่โอ้โห ใครอยากได้พันธุ์นะจองได้จองได้ พันธุ์เตี้ยเลยเนี่ย ดูยอดได้ยังไม่นี่เลยเนี่ยดูยอดเนี่ยบน ดูยอดเนี่ยเขาดู ลูกดกด้วยเนี่ยดกเยอะเลย อันเนี้ย เนี่ย นี่ แซงนี่แซงนี่
รู้จักแซงไหมคะ
แซง รู้จักแซงไหมนี่ แซงภาษาอีสาน
แซงมะพร้าวคือกันกับทลายหมูค่ะ
นี่ทลายเนี่ยดูดิโอ้นี่กี่ลูกนี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ลูก
เยี่ยมมากเลย
ลูกทลายนี่10ลูกทลายนี่ก็ อันนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ดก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 ดี